Hello hello สวัสดีคุณป้าอยู่นะคะ อานนท์ไอซี่นะคะ และคุณพีขับนะคะ เปิดไมค์ยังอ่ะ เปิดแล้วอย่ามาแกงนะคะ <laughs> มีคนบอกพี่ออม ไม่รู้พี่ออม message คุยกับใครในในเพจนะคะ <laughs> มีคนหนึ่งบอกว่ามี end credit ด้วยนะคะ ก็มาดูกันมาดูเขาเขียนว่า Miss Marvel หนึ่งซีซั่นตอนที่หนึ่งนะคะ เรตติ้งของเขาคือ สิบสาม บวก ก็คือก็มาตรฐานมาเวลนะคะกัมมาลาข่านคือวัยรุ่นอเมริกันมุสลิม และแฟนพันธุ์แท้ของเราซูเปอร์ฮีโร่ทว่าเธอรู้สึกแปลกแยกจากสังคมจนกระทั่งเธอได้รับพลังพิเศษมาครอบครองนะคะ ก็ต้องมาดูว่าเป็นพลังอะไรนะคะ มีบอกตัวอย่างแบ็กอดัมด้วยเหรอใจเย็นใจเย็นเอาทีละอย่างนะคะ <laughs> ตอนนี้เอาอันนี้ก่อน Are you ready? Three, two, one. นั่นหมาเห่าอีก พอบอก two one ปั๊บหมาเห่าทันทีนะคะนะเห็นแล้วพี่อมจะให้เห็นแต่ซับนะทำไมเพลงย้อนยุคอย่างนี้ล่ะคะพี่อมไม่ค่อยตอบข้อความในเพจน้องเลยเหรอ
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยมานาน
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เข้านะคะ
แต่พูดกันตรงๆ ถือว่าพวกเขาแพ้ ยับเลยด้วย
เป็นการ์ตูนใช่ไหม
ฮีโร่ถูกยำเละจนถึงตอนที่ กัปตันมาเวลพุ่งเข้ามา ที่นี้เห็นอย่างฮีโร่ผมสั้นคนไหนเท่ที่สุด
ติ่งกัปตัน
แม่เหาะทะลวงยานธานอสเหมือนนางฟ้ามหาปลัย และขอบอกนะ กระบวนท่าเท่กว่าใคร
พี่ออมดูภาคไทยนะคะ อันเนี้ย
บางทีอยู่ๆวีรบุรุษก็โผล่มาโดยไม่คาดคิด รู้นะ บางคนคงพูด แต่แม่ทิ้งชาวโลกไปแต่แม่ก็ต้องอยากพักบ้างอะนะ
วัยรุ่นมากเลยนะคะ
มีชีวิตต้องใช้อะ
ทวีนมากอะ
อเวนเจอร์คอนสุดสัปดาห์นี้
ว้ายนางเป็นยูทูบเบอร์
กำมลาคาร
มาแล้วอัมมี่
ให้ไวเลย เดี๋ยวไปไม่ทันสอบใบขับขี่
اللهم بارك لنا في.
กำมลาสอบขับรถน่ะ อย่าลืมเหลือบมองกระจกอย่างน้อยทุกๆ สิบห้าวินาที
ค่ะ
สอบขับรถแล้วสิบหกแล้วเหรอสิบหกสิบเจ็ดแล้วเหรอคุณธีรพงศ์บอกระวังอ้วกเหรอคะโอ้ my god มียาดมไหมเนี่ย
เริ่มจากการสตาร์ทรถดีไหม
อื้อหือ
พร้อมเมื่อไหร่ก็ออกรถ
บิสมิลลาห์
โชคดี
ตก
นั่นรถครูเอง
กรรมนะคะกรรม
ว่า
ผมต้องเดินกลับบ้านเพราะลูกคุณนะ
โอ้ไม่เอานะนี่จะบอกใช่ไหมว่าลูกผมมองกระจกข้างกระจกหลังน้อยเกินจะให้คะแนนโซโรจิ
โอ้ไม่เอานะ กามินากาฮิกะเอากุญแจมาเลย
ไม่ไหว
โอเคกามาลาไปเชล เสียใจที่ลูกไม่สามารถขับรถไปช่วยตระเตรียมงานแต่งของพี่ชายได้ตามที่อาสา ฉันผิดเองแหละฉันผิดเต็มๆเลยมันอยู่ในสายเลือด
ทำเหมือนแบบ การ์ตูนผสมผสานนะคะ
ตอนวันนั้น
นางบกมือทำไม พี่ลึกอะ
ไงหวัดดีอนุญาตแทรกนิด หยิบหนังสือเคมีหน่อย เดี๋ยวเราคุยกันอยู่รอแป๊บดิ เดี๋ยว Google ตารางธาตุเอา แจ๋วใช่ไหมคิด
เช้านี้พังไปหมดอะฉันพนันว่าเธอสอบผ่าน เสียไปแล้วสิบเหรียญ คนสอบใบขับขี่ตกเยอะแยะ คนคุมสอบชอบจับผิดเรื่องหยุมหยิม
ฉันถอยไปชนรถเขาอะดิ
งั้นสมควร งั้นเออ เราคงอดไปงาน Avengers Con
ทำไมให้ feel เหมือนแบบ เคทบิชอป
จะมีหนึ่งวันเต็มๆแวะไปเที่ยวงาน Avenger Con
ปีหน้าก็มีอีกมั้ง
ไม่สิไม่เอาปีหน้า เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกนักประวัติศาสตร์โอเคเพราะจะไม่มี Avenger Con ครั้งแรกเป็นครั้งที่สอง ไม่มี
โอเค งั้นใช้แผนสำรอง
ว่าไง แผนสำรองว่าไง
แต่มันต้องใช้เทคนิค และเธอต้องไม่ล้น ซึ่งเธอไม่ใช่แนวนั้น
ฉันไม่เยอะก็ได้
ไม่ล้นได้เหรอ
ไม่เยอะได้เหรอ
โอเค ฟังนะ เธอเข้าบ้านไป ยิ้มหวานหวาน แล้วขอแม่
ไอ้เพื่อนปัญญาอ่อน
ตรงไหนอ่ะ ฉันน่ะอัจฉริยะ นี่แล้วมาเลิกทำเหมือนแม่เธอเป็นดาร์ธเวเดอร์
แล้วก็เหมือนแม่จะมองฉันเป็นพวกแบบแปลกคน
ก็แปลกจริงโว้ <laughs> เฮ้ย
ถ้าฉันแปลกนายก็ยิ่งแปลก
เออรู้
บรูโน่ฉันต้องคิดมุงไม้ตายที่จะใส่ในชุดคอสเพลย์
featuring ไหม เป็นกัปตันเสือดำหรือไอออนมาเวล
โอ้กัปตันหมอแปลกมาเวล
ได้
ได้นะ แบบมีผ้าคลุมวอลคิลี่ได้ขี่ม้า
โอเค ฉันทำมาให้ไม่ไหวหรอก แต่ถ้าเอาจริง
หรือเป็นสล็อตมีปีก ฉัน เอ เค เอ สล็อตเบบี้
อ๋อเป็นปีกเหรอ มงกุฎด้วยไหม
<laughs> ไม่เอา
เจ้าหญิงกัปตันมาเวล
ไม่เล่นเป็นเจ้าหญิง
แสดงง่าย
รายละเอียดเยอะดีนะคะหมายถึง background นะ เลือกมองไม่ถูกนะ โอ้ my god กล้อง
ลาเบตาเป็นไงบ้าง ที่โรงเรียนเป็นไง
ครูให้เวลาหนูสี่วันวางแผนอนาคตทางชีวิตค่ะ ของจากนานี้
คงของสำหรับพิธีบาทปากี อามี อามีลงมาช่วยหน่อยลูก นานี้อยากจะส่งต่อทุกอย่างให้ลูกให้หลานก่อนตาย
อ๋อ
อามี หูหนวกหรือไงลูก
เหมือนเหมือนได้ตะเกียงอลาดินอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ คือ ขยะ
ถ้าอย่างนี้แม่ก็ต้องรู้ดิใช่ไหม
อามี เอาเอานี่ไป
เออเขาจะโยงยังไงวะว่าแบบ ตระกูลเนี้ยอย่างเงี้ยเหรอ อืม ผู้กำกับโคตรอาร์ตเลยนะคะ แต่พี่ออมโคตรอ้วกเลยนะคะอ้วกมากจะอ้วก ยังพี่ออมยังรู้สึกเหมือน เคทบิชอปเวอร์ชั่นไม่รวยเท่า หมายถึงบุคลิกอะนะ
ถอนละ
โอ้เกิดอะไรขึ้น
นางประสาทบอกว่ายังไม่พร้อมจะจริงจัง เลยไปบินตระเวนเที่ยวยุโรปบอกไปค้นหาตัวเองไอ้
น่าอิจฉา แบบว่าอยากออกไปท่องโลกก็ได้ไปตามใจฝัน อินดี้สุด
<laughs> เด็กดื้อประจำบ้านสินะ
อือหือ
โอ้หล่อไหม
หล่อเลยคุณขาน
โอเคแต่เออมันมีไว้ทำไม
ผู้ชายคนนี้หน้าคุ้นๆเนาะแต่พี่ออมนึกไม่ออกนะคะ
กับมือเลยครับมันชื่อโปรแกรมว่าซูซู
พอได้
มันเชื่อมทุกอุปกรณ์ผมใส่ฟีเจอร์ใหม่ด้วยคุณแค่เรียกซูซู และสั่งได้เลยปิดไฟที
เฮ้ย
ผมโปรแกรมภาษาอุรดูไว้ด้วย
คนนี้ต้องเป็น sidekick ใช่ไหม
ซูซู ปฏิโกโล
เดี๋ยวคนบอกกลัวรวมทีมจะวุ่นวายนะคะนิสัยเหมือนกันหมดเออจริงแต่บุคลิกใกล้กันมากอะ
ยัง เดี๋ยวสิขอเลยแค่ขอแม่ง่ายๆอะครับ
บรูโน่มีอันเผ็ดๆด้วยอยู่ล่างสุดให้นอนนาโอเค
โอ้พระเจ้านี่ไงถึงได้จัดมาได้เร็วจังอะครับเนี่ยรีบขอแม่
สู้ๆรีบไปดูช่องกีฬาที
ๆอามี่ คือมันมีงานชื่อ Avenger Con คือมันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาสุดยอดมากไม่เคยจัดมาก่อนมันโบโน่ก็เอิม <laughs> คือว่าเขาชอบเรื่องพวกนี้มากค่ะเขาก็เลยเขาอยากไปงานมากๆค่ะและเออเขาเขาชวนให้หนูไปเป็นเพื่อนด้วยเพื่อที่เขาจะได้ไม่เหงา
สรุปลูกอยากไปปาร์ตี้ ตอนกลางคืน นี่อำกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
นี่บลูโน่กำลังแอบถ่ายเอาไว้ไปลงเน็ตใช่ไหม
เปล่าค่ะ อัมมี่ไว้ใจหนูใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไว้ใจเลย
อามี่ไว้ใจลูก
ไม่
เขาไว้ใจ อาบูด้วยเพียงแต่เราไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นนะเบตาลูกยัง
คำตอบผู้ปกครองมาก
ดื่มอะไรอยู่
มันไม่ใช่ปาร์ตี้ค่ะมันเป็นงานนิทรรศการ
เออแล้วจะไปทำอะไรในงานนิทรรศการล่ะ
อย่างประกวดชุดคอสเพลย์ซึ่งมัน มันมันเหมือนกับการจำลองภาพประวัติศาสตร์นะคะ
แล้วลูกจะแต่งตัวยังไงเหรอ
แต่ง
ฮะ
กัปตันมาเวลกัปตันมาเวล
กัปตันมาเวลอัสตูดเฟอร์ลอ
ไงสลามนะทุกคน
ก็เขาเป็นฮีโร่
ใส่ชุดรัดรูปเนี่ยนะ
มันไม่รัดขนาดนั้นก็รู้อยู่นี่หนูไม่ได้จะขอไปปาร์ตี้มั่วสุมหรือไปอัพยาฉันหน่อยนี่ถ้าเป็นพี่ขอไป
รัดสิรัดรูป
คงจะไปเลยจ้ะอามีเบตา อยากทำอะไรเอาเลยเบตา เชิญเลยจ้าเชิญ
กำลังนึกอยู่ว่าถ้าลูกขอไปเที่ยวกลางคืนท่านจะให้ไปไหมนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไปกับใคร
เคาะก่อนขอร้อง
เมื่อกี้ถือว่าห้าวมาก ยังคิดไม่รอบคอบแต่นับถือเลยในความกล้าหาญ
คือถ้าเป็นน้องโดนปฏิเสธทุกเรื่องมันเหมือน ถ้าเป็นพี่เขาเอาความห่วงไปเก็บไว้ไหนหมด
เดี๋ยวพี่คุยให้
จริงดิ
จริง ดูแล้วเธอแบบน่าสงสาร
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเคลียร์ให้
โอ้โหไฮเทคอะไรขนาดนั้นจะล็อกจักรยานใช้แอป เก๋ไก๋ดีนะในการสื่อถึงพวกเท็กซ์นะคะ โหดูมีโปโต้โปสเตอร์เต็มเลยนะคะ มีแมวด้วย โอ้โหผูกเอวผูกเอว
พี่เขามาพูดให้ฟังแล้วเรื่องปาร์ตี้อเวนเจอร์ของเธอเนี่ย
จริงเหรอ
จริง ก็ถึงแม้งานนี้จะทำให้วอกแวกจากการเรียน และก็จะต้องมีกิจกรรมฮารามที่ต้องห้ามหลายอย่าง เราก็สรุปแล้ว ให้ลูกไปได้
จริงสิ จริงสิจริงสิ
จริง จริงแต่ว่าต้องทำตามเงื่อนไขนะ
<laughs> โอเค
ชุดฮัก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยังมีเด็ดกว่านั้นแต่แต่ ไงกำมะลาฮักใหญ่กับฮักเล็ก
ฮักใหญ่ฮักเล็ก
ต้องออกมาน่ารักแน่
โลกแตกเลยได้ไหมคะ โอเค คือ <coughs> ไม่เอานะคะห้องเล็กห้องใหญ่มันไม่ได้
ฮักก็เป็นฮีโร่นะ
แต่นี่มันโปรแกรมของบรูโน่กับหนูโอเค
เอาหน้าบาชี ยกเว้นให้อับบูสักคนจะได้
ยิ่งไม่ได้ เพราะมันเป็นอะไรที่เสลอมากๆ
โอ้ดูหน้าแม่สิ
หนูหนูไม่ได้จะหมายความขนาดนั้น
ถ้าลูกไม่ให้อับบูไปด้วยก็ไม่ได้ไปงานนี้ อามี่อุตส่าห์ทำชุดให้
อาบู
ไม่ให้ไปแล้ว
มันแปลว่าทุกอย่างแย่ไปหมด
บนหลังคาสิบนาทีเจอกัน
หรือเขาพูดถูก ฉันคงหมกมุ่นเกินไปกับงานแฟนอาร์ต การทำชุด ความคิดติดแงกอยู่ในโลกเพ้อฝัน
แต่เด็กก็น่ารักดีนะคะ
เธอคือกำมลาคาน ถ้าอยากช่วยโลก เธอก็แค่ไปช่วยโลก ด้วยสุดยอดอุปกรณ์ไหนๆพูดถึงละต้นแบบล่า
รู้สึกอืม ใครจะ friend zone ใครนะคะ
สุดยอด นายทำหมอ
ใช่เป็นไงเธอชอบไหม
ชอบมากๆ cosmic มากลุก
ถึงขั้นต้องลุกเลยเหรอเดี๋ยวก่อนมันยิงแสงโฟตอนจริงๆไม่ได้นะโอ้โอ้
ต้องลุกแล้ว พร้อมลุย
น่าเอ็นดูนะคะ โอ้ my god ซีรีส์นี้แบบ ก็น่ารักดีนะ ดอชบอล
โอเค
ฝันดีอะบู
แฮ่ ฝันดีนะเบตา สู้ๆขอร้อง เปลี่ยนช่องทีวี โอโยกำมะลา บอกบรูโน่ทีว่าซูซูถูกจินชั่วร้ายเข้าสิง
นายทำระบบ smart house ให้พ่อฉัน ฉะนั้นนายก็เหมือน แฝงตัวในบ้าน เนี่ยแหละแผน
กำมลา น้องสาวที่ประเสริฐที่สุด
พอได้แล้วหนูเขินนะห้าโมงสี่สิบเก้าฉันจะขอตัวสวยๆ ขณะที่ที่บ้านสรรเสริญความดีของฉันห้าโมงห้าสิบห้าฉันใส่ชุดกัปตันมาเวลที่เฟี้ยวตะลึงที่สุดในโลก และอย่าห่วงทำชุดทันแน่
โอ้โห
รับรองฮือฮาแน่ สองทุ่มเหตุผลจริงที่เราไป ที่ฉันหัดเย็บผ้าที่นายหัด airbrush การประกวดคอสเพลย์รับมงเลยขอให้เป็นเพชรแท้ด้วยเถอะ
แท้ก็บ้าแล้ว
และถ่ายรูปกับแฟนๆ พอเป็นพิธี ฉันจะได้แอบปีนเข้าห้องก่อนที่พ่อจะแวะเข้ามาตอนสามทุ่มยี่สิบสอง แผนตามนั้น get ไหม
โอเคแต่ไปยังไงคงไม่สำคัญเท่าทำชุดให้เสร็จหรอกมั้ง เขาอยากให้คนประกวดใส่ตัวตนลงไปในชุด
พยายามกำลังจะดูไลน์อยู่ว่ามันมีสื่อ ถึงที่มาไหม โอ้ my god มุมกล้อง
อาบูถึงได้ห่วงมาก เรื่องสถานการณ์ของนกแก้ว
ได้ยินเรื่องนกแก้วแล้วนึกขึ้นได้ หนูมีรายงานวิชาชีวะต้องส่งพรุ่งนี้ หยุดก่อนรอก่อนนั่นจักรยานหนูไม่เอาหน้าเปิดประตูก่อนเฮ้ยลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดคุณครับเปิดประตูก่อน จักรยานตกอยู่
มีโอกาสแค่ไหนที่กลับมาแล้วมันจะยังอยู่ที่เดิม
โอ้โอกาสที่จะยังอยู่ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ตัดชึบชับมากเลยนะคะ ขอสดุดีที่พีชีพ แหม
รอบต่อไปประกวดคอสเพลย์กัปตันมาเวล
ได้เลิกแล้ว
Popular Girl The Plastic
แต่งชุดอะไรมาอย่างบ้งเลย
ไม่ใช่ติ่งอเวนเจอร์สด้วยซ้ำ
แต่เอาเถอะไม่เป็นไร โอเค
ต้องมาแข่งกับนางเนี่ยนะ
ไม่ต้องห่วง เธอจะเปล่งประกาย
เรียกครั้งสุดท้ายผู้ประกวดคอสเพลย์กัปตันมาเวล
อะไรอะ
เติมเสน่ห์ตัวตนฉันไง
โอ้แจ๋วได้เลย
ใช่แต่ว่ามันยังใส่ไม่ได้มันง้างไม่ออกไม่รู้ทำไม
แล้วแล้วถุงมือ
อ๋อใช่ถุงมือ
วาย บรูโน่อกหักแน่
เวรกรรมลืมไว้ในห้องน้ำ
เรียกครั้งสุดท้ายของสุดท้ายแล้ว
ได้แล้ว
แหมผู้ชายหน้าตาแบบว่าโหยหามากนะคะ What is this? ทำไมมันขึ้นมาเหมือน force field เลยวะ ว้าว คืออะไรอ่ะ ไปมิติหรือว่าจะเล่าอะไร พี่อมรู้สึกเหมือนมิสมาเวลนะคะ คือ เหมือนกับมุมกล้อง What? แอนแมนบอกกูอยู่ของกูดีๆ หัวหักนะคะ คอหัก เหมือนอย่างกับโบลิ่งเลยนะ โอ้โอ
เธอรับงานโชว์ตามปาร์ตี้มะถ่ายรูปกันเดี๋ยวแท็กให้ฉัน follow กลับนะส่วนมากอะ
อุ้ย
โอ๊ยตายแล้วช่วยฉันด้วย
เสียงมันเหมือนเป็นแก้วเป็นคริสตัลไหม
เร็วต้องรีบไปแล้ว รีบจี้ก่อนเร็ว
Pretty cool นะคะ แต่คืออย่างน้อยมันก็ดีกว่าแบบถ้าเป็นแขนยืดๆอ่ะ นึกถึงมิสเตอร์อูด้งไหมที่เราดูในหมอแปลก
สามสองหนึ่ง
ให้ตายเหอะ
ออกมาจากเท้าเหรอเธอเธอเธอเป็นไรไหมเนี่ยส่งข่าวด้วยแชทมาเล่าด้วย
ขอร้องอย่าบอกใคร
ไม่ไม่ต้องบอกฉันไม่บอกใครอยู่แล้ว
เหยียบมิดนะ
กระทืบซ้ำเลย
เหยียบมิดนะ แต่รู้กันทั้งคอนนะคะ
กำมะลา แอบไปไหนมา แอบหนีออกไปเที่ยวโกหกอับบูกับอัมมี่
หนูไม่ได้จะขบฏซะหน่อยนะ
แต่อัมมี่จะปกป้องลูกจากตัวลูกเอง
หนูรู้ค่ะอามี่กำลังจะพูดถึงเรื่องของนานี้และ
ฮ่าฮ่าแปลว่าลูกรู้อยู่แล้วว่าคืนนี้อัมมี่จะว่าไง ลูกรู้ว่าสิ่งที่ทำคืนนี้จะหักหลังอัมมี่แต่ก็ยังหนีไปอยู่ดีอัมมี่ขอให้ลูกมุ่งมั่นสนใจแต่เรื่องของลูกเรื่องการเรียนเรื่องครอบครัวเรื่องราวชีวิตลูกแบบว่าลูกอยากเป็นใครในโลกนี้ฮะอย่างที่เราเลี้ยงมาให้เป็นหรือหรืออยากจะเป็นพวกบ้าพวกบ้าพลังคอสมิกลองเก็บเอาไปคิดดู
อื้อหือทำไมทุกครั้งที่มีพลังต้องมีอาอาด้วยนะคะอาอาอาจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดู end credit นะคะเขาบอกพลังคอสมิก ทางบ้านคิดว่าเป็นพลังคอสมิกไหม มันดูมีความแบบ เบาเสียงก่อน มีความดนตรี I don't know ว่ะ แล้วที่แวบๆไปคืออะไรอะตอนที่ได้พลังมาเนาะเหมือนเห็นชาวคลีนในนิมิตเปล่า เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องกรอดูนะคะ แต่มันเป็นเงาใช่ไหม แล้วก็มีดวงตาเยอะๆนะคะ แต่มีความ artist สูงมากค่ะ พี่อ้อมรู้สึกชอบไหมครับ คือมันโอเคอะ but ไม่ใช่สไตล์อะนะคะ not my cup of tea จบละ Miss Marvel มา กลับมา Adult World แล้วนะคะ
ดูนี่ซะก่อน เด็กสาววัยรุ่นในอเวนเจอร์คอน
อเวนเจอร์คอนเหรอ
ว้ายคนนี้เล่นเรื่อง Orange is the New Black
คงเป็น พวกคอสเพลย์ที่มีเวลาว่างเกิน
อันนี้ไม่ใช่ ไม่เคยเห็นพลังแบบนี้
งั้นไปเอาตัวมา
ใครวะ ฝ่ายไหนอะ ไปไหนอ่ะ ขอกรนิดนึง อะเดชิลมียังมีชิลอยู่เปล่าวะ พยายามจะดูโลโก้อยู่มีอะไรบังนะคะ หรือสอด ผู้ชายเป็นคนที่คุยกับปีเตอร์ในหน่วยงาน Damage Control นะคะ โอ้ข้างหลังเขาก็มีอะไรอยู่ด้วยนะ ตามล่าอยู่เหมือนกันนะคะ เงาดำๆถ้าประเทศไทยเหมือนผีมาขอส่วนบุญมากค่ะพี่ออม คุณณทนคือพี่ออมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นแบบ Dream Sequence บอกเล่าประวัติของของนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเฉลยหรือเปล่านะ ประวัติของของลองนึกถึงชางชี Legends of Ten Ring อ่ะก็มีมาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ เจาะลึกก็ยังเป็นปมปริศนานะคะ พี่อ้อมว่าดีไม่ดีก็อาจจะไม่ได้แกะ ยกเว้นจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ ปากีอะไรหรือเปล่า ถ้าอันนั้นมันอาจจะมีแบบเล่าเพราะเขาอยากจะเล่าในซีรีส์ด้วยใช่ไหม ผมว่าชื่อคนที่นี่นา อาจจะมีพลังเกี่ยวข้องกับพลัง cosmic แต่อันนี้ก็เหมือนกับว่า คนที่รู้ว่าเธอมีพลังนะคะ คนในคอนอาจจะไม่รู้จักมาก แต่พี่ออมไม่รู้ว่า Plastic Girl เด็ก high school อ่ะ นางน่าจะรู้ป่าว่าเป็นกัมมาลา คงจะต้องมีเรื่องมาเกี่ยวข้องนะคะ คุณโนอาห์ สี่สิบสี่ นะคะ บอกว่า Damage Control โทนี่เป็นคนก่อตั้ง หลังสงครามใน Avenger หนึ่ง ครับ เปิดตัวครั้งแรกใน Homecoming นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะส่วนคุณธรรมทัศน์บอกว่า Damage Control เป็นหน่วยงานเก็บกวาดพลังฮีโร่ที่ทำพังรัฐบาลก่อตั้งร่วมกับโทนี่ อ๋อ ก็เป็นหน่วยชื่อหน่วยเลยใช่ไหม ก็พยายามเชื่อมโยง แต่เดี๋ยวนี้เรื่องราวเชื่อมโยงมันเยอะมาก อันนี้ก็นอกจากหน่วยงานนี้นะจะเกี่ยวข้องกับโทนี่แล้ว เขายังมีภาพไปนี่ด้วย ภาพ โทนี่นะคะ แล้วก็มีแหมอุตส่าห์มีนาตาชามาให้หน่อยนะคะ ก็ ก็โอเคอะยังได้เห็นนะคะ คนที่ ลมหายใจจากไปนะคะ กฎของซูเปอร์ฮีโร่ใส่หน้ากากเท่ากับจำไม่ได้ คลาร์กเคนไงใส่ใส่แว่นก็จำไม่ได้แล้วนะคะ นะ แต่มีคนบอกว่า look เหมือนเคทบิชอปพี่ออมไม่ได้คิดถึงแค่ look นะ พี่ออมคิดถึง personality บุคลิกด้วยอะแต่มันน่าจะเป็นอาจจะเป็นเด็กยุคใหม่ที่บุคลิกแนวแนวนี้หรือเปล่า พี่อ้อมหวังว่า แคสซี่แลงเนี่ย จะไม่มาในแบบบุคลิกเหมือนกันจนเกินไปอ่ะ เพราะว่าอย่างอเวนเจอร์รุ่นเก่าๆเองอ่ะ ถึงแม้ว่าถ้าการเป็นผู้ชายที่ยโสโอหังเนี่ย โทนี่ก็เป็นด็อกเตอร์ก็เป็นใช่ไหมด็อกเตอร์สเตรนจ์เอง แต่ว่ามันยังมีความที่แบบ distinct มากแตกต่างกันมาก อยากให้มัน แตกต่างกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะคะ ถ้าจะมีตัวละครอื่นๆนะ เพราะพี่อมว่าอันนี้ใกล้เคทบิชอปมากนะคะ ก็โอเคนะ แบบกลางๆอะนะคะ ส่วนตัวนะพี่อมคิดว่า ไอ้ฮอกอายเนี่ย คิดว่าเบาแล้วนะคะ แล้วก็มีความเด็กอะแต่ว่าอันนี้นี่มันมีความแบบ เป็นวัยรุ่นเริ่มเติบโตแบบชัดเจนเยอะ เพราะอย่างฮอกอายมันไม่ใช่แบบ coming of age เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ย โอ้โห วัยรุ่นวุ่นรักนะคะ แล้วเพื่อนกันก็ดูมีความ friend zone กันเล็กน้อยนะคะ คิดว่าบรูโน่นี่น่าจะชอบน้องกำมลาอยู่ นิดหนึ่งนะคะ ถ้าหากมุมกำไลบรรจุเวทมนต์พลังจินนะคะ จินนี่นะคะ กำไลแขนเสื้อบังอยู่ตอนแม่ด่าใช่ไหมคุณ วาย เอ็ม thank you นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ออมก็ต้อง thank you ดูซิต้อง thank ใครมั่งนะคะ พี่ออมจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่ส่ง star มาทาง Facebook นะคะ กับคุณรัฐชัยนะ thank you I love you แล้วเดี๋ยว คลิปหน้านะคะ อีกอีก ไม่กี่ minutes นี้ พี่ออมจะมาไลฟ์แบ็กอดัมไม่งั้นเดี๋ยวโดนสอยร่วงนะ See you later alligator บุยบุย um ending.